สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ วันนี้นะคะณัฐก็มีรถที่ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ มาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นรถคันนี้เลย Toyota Yaris 1.5e Limited นะคะ คันนี้เป็นรถปี 09 นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้รถราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ ตกผ่อนเดือนหนึ่งก็ประมาณ 4,000 ปลายๆนะคะ คันนี้แนะนำไว้ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของตัวรถกันค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบรังผึ้งน้อยๆ งามๆแบบนี้เลยนะคะ โคมไฟนะคะจะเป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะพิเศษเลยนะคะ ก็จะได้ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลย ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กงามๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นยางปี 2020 นะคะ ยางปีใหม่ๆ การใช้งานยังน้อยอยู่เลยนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะ ช่วงล่างนะคะ ให้ดูสภาพช่วงล่างเบ้าโช้คเดิมๆนะคะ นี่จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานยังอยู่นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะ built-in ในส่วนของไฟเบรกไม่ใช่ไฟเบรกไฟเลี้ยวเนาะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ งามๆกันเลย กระจกแท้โตโยต้านะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบทุกบานนะคะ รถคันนี้ไม่เคยมีเปลี่ยนกระจกนะคะ สภาพกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ให้ดูซุ้มล้อด้านหลัง สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถนะคะ สภาพโครงสร้างของรถสภาพเดิมๆเลยนะคะคันนี้ ล้อแม็กนะคะ ยางปีเดียวกันทั้ง 4 เส้นนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแนวแบบรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ งามๆแบบนี้เลย มีระบบไล่ฝ้ากระจกหลังนะคะ ยางใบปัดน้ำฝนกระจกหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เสาอากาศก็จะเป็นยาวๆแบบนี้เลยอยู่บนหลังคารถนะคะ ไฟท้ายนะคะ เดิมๆเลยจากโรงงานนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รถราคาเบาๆผ่อนสบายๆ แนะนำ Toyota Yaris 1.5e Limited คันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ มาเริ่มกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะเขาก็จะดีไซน์มาสวยงามเนาะ ตัดเป็นโทน2สีแบบนี้นะคะ งามๆกันเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ก็ไว้ปรับองศาของกระจกมองข้างเนาะ ซ้ายขวา พวงมาลัยหนัง3ก้านนะคะ สภาพพวงมาลัยก็สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าเนาะ ตรงพวงมาลัยนะคะ คันนี้ก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ เขาจะอยู่ตรงกลางเนาะ เนื่องจากเป็นรถปี 09 นะคะ เรือนไมล์อยู่ตรงกลาง เครื่องเล่น CD นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ หัวเกียร์นี่ก็หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่วางของเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็มีที่วางของตรงนี้ให้อีกด้วยนะคะ พวงมาลัยอันนี้นะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ตรงฝั่งคอนโซล ตรงด้านข้างคนขับนะคะ ก็จะมีช่องเก็บสัมภาระนะคะ ให้2ช่องนะคะ ช่องบนนะคะ แล้วก็ช่องด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Airbag นะคะ Airbag คู่หน้าอยู่ตรงคอนโซล ฝั่งตรงข้ามคนขับนะคะ แล้วก็ตรง พวงมาลัยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นในส่วนของเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเขาก็ดีไซน์มาสวยงามแบบนี้เลยนะ เป็นลายปักแบบเนี้ยงามๆเลยนะคะ เบาะเนี้ยก็คือแบบเขาออกแบบมาแบบเข้ารูปนะ รองรับกับสรีระของคนนั่งนะคะ ก็นั่งสบายนะคะ ระบายอากาศได้ดีด้วยเนาะ ไม่ร้อนนะคะ ในส่วนของเบาะคนขับนะคะ ก็จะเป็นระบบอัตโนมือปรับมือเอาเองเลยนะคะ ลูกค้าว่าอยากได้ระดับไหนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ให้ดูหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีรอยขัดรอยเกาสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ กว้างขวางนะคะ นั่งสบายๆเลยนะคะ 3ที่นั่งนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วให้ตรงนี้นะคะ งามๆกันเลย ตรงแผงด้านข้างประตูนะคะ เขาจะมีแบบที่วางขวดน้ำวางได้ขวดเล็กๆเนาะ วางขวดน้ำได้นะคะ ตรงแผงด้านข้างประตู คันนี้นะคะ ก็จะออกเป็นแนวแบบรถแฮชแบ็กนะคะ รถ5ประตูนะคะ รถแฮชแบ็ก5ประตู แล้วเปิดด้านหลังให้ดู ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้เนาะเขาก็จะติดในส่วนของ อันเนี้ยมาให้ด้วยนะคะ ไว้ฉากเขาเรียกว่าฉากกั้นเนาะฉากกั้นตรงห้องเก็บสัมภาระนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะเนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกค้าเดินทางไกลๆนะคะ และบรรทุกของเยอะเนาะก็สามารถแบบพับเบาะอันเนี้ย พับนอนราบลงไปได้เลยนะคะนี่ พับลงไปได้เลยเนาะก็ เก็บของได้กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย ฉากกั้นเนี้ยสามารถเอาออกได้นะคะ นี่ให้ดูหัวน็อตด้านหลังสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย รถคันนี้นะคะ ถือว่าโอเคมากเลยนะ ขอบยางนะคะ ขอบยางตรงด้านท้ายนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ขอบยางสภาพเดิมๆเลยนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะคะ คันนี้รถราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน เครื่องยนต์ 4 สูบ 1,500 ซีซี 109 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ นี่ จุดเม็ดอาร์คจากโรงงานยังอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนรอยขัดรอยเกาไม่มีเลยนะ หัวน็อตนะ สภาพเดิมๆเลย ฉงวนกันความร้อนนะคะ ด้านในรถนะคะยังอยู่นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รถคันนี้ราคาเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.5E Limited นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2009 นะคะ คันนี้ได้ไปก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะได้ในส่วนของสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ล้อแม็กด้วยนะคะ ชุดแต่งแน่นๆกันไปเลยนะคะ ราคาตั้งขายของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคาเบาๆนะคะ ผ่อนสบายๆก็จะตกผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 ปลายๆไม่ใช่ 4,000 ปลายๆนะคะ ถ้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะ ถ้า อยากมาดูรถจริงนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย